Affirmation เสียงสั่งจิต พลังคำพูดดึงดูดเงิน ความมั่งคั่งร่ำรวย พูดเพื่อให้จักรวาลหาเงินมาให้แบบง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ฟังและพูดตามในใจ หรือออกเสียงก็ได้ ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ในขณะที่ฟังและพูด คุณควรมีสติจดจ่อ และรู้สึกถึงสิ่งนั้นจริงๆ ฟังอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ดถึงเก้าสิบ วัน ชีวิตของคุณจะพบกับความมั่งคั่งร่ำรวย ชีวิตของฉันถูกกำหนดให้เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย เงินรักฉัน และติดตามฉันไปทุกที่ เงินของฉันเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเงิน ฉันหาเงินได้ง่ายดาย ฉันได้รับเงินที่คาดไม่ถึงตลอดเวลา มีเงินเข้ามาในบัญชีธนาคารของฉันทุกวัน ฉันร่ำรวยขึ้นในทุกๆวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันมีความมั่งคั่งทางการเงิน ฉันมีพลังสอดคล้องกับความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันดึงดูดโชคลาภเงินทอง จักรวาลมอบทุกสิ่งที่ฉันต้องการให้กับฉันอย่างล้นเหลือ ฉันมีเงินแบบไม่จำกัด มันเป็นสิทธิ์ของฉันที่จะร่ำรวย ฉันเป็นคนโชคดีมาก ฉันอนุญาตให้ตัวเองยอมรับความมั่งคั่งเหลือเฟือจากจักรวาล ฉันมีเงินมากมายเกินพอเสมอ ฉันแบ่งปันและเก็บออมอย่างเป็นระบบ ฉันมีเงินใช้จ่ายสะดวกสบาย ฉันซื้อได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันใช้เงินไปเท่าไหร่ เงินก็จะกลับมาหาฉันเป็นร้อยเท่า ฉันรักความมั่งคั่งเหลือเฟือของฉันมาก ฉันชอบแบ่งปันความมั่งคั่งให้กับผู้อื่น ฉันใช้เงินเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกให้กับโลกใบนี้ ฉันใช้เงินเพื่อสร้างคุณภาพที่ดีให้กับชีวิตของฉัน ฉันคือเศรษฐีผู้ใจบุญ ฉันดึงดูดความมั่งคั่งจากทุกทิศทุกทาง ฉันรู้สึกขอบคุณกับทุกสิ่งที่จักรวาลมอบให้ฉัน ฉันเข้าถึงความมั่งคั่งเหลือเฟือของจักรวาลได้อย่างไม่จำกัด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ เงินทองไหลเข้ามาหาฉันได้อย่างง่ายดาย ฉันเปิดรับความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างไร้ขีดจำกัด ฉันสอดคล้องกับพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ ฉันเป็นผู้ควบคุมโชคชะตาทางการเงินของฉันเอง ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยทั้งหมดที่จักรวาลมอบให้ ฉันเปิดรับความมั่งคั่งทุกรูปแบบ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองทางการเงิน ฉันรู้สึกขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ที่ไหลเข้ามาในชีวิตของฉัน เงินไหลมาหาฉันอย่างอิสระ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน และฉันดึงดูดความมั่งคั่งได้อย่างง่ายดาย ฉันเปิดรับเงินจำนวนมากมายมหาศาล ความเจริญรุ่งเรือง และความอุดมสมบูรณ์ถูกดึงดูดเข้ามาหาฉัน เงินมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันดึงดูดเงินได้อย่างง่ายดายและมีความสุข ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งทางการเงิน ฉันขอบคุณเงินทุกจำนวนที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเปิดรับเงินจำนวนมากมายมหาศาล ฉันเปิดรับความเจริญรุ่งเรืองทุกรูปแบบ ฉันดึงดูดความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองด้วยความคิด ความเป็นไปได้ทางการเงินของฉันไร้ขีดจำกัด ฉันรวยขึ้นทุกวัน ฉันเปิดรับความมั่งคั่งจากหลากหลายช่องทาง ความมั่งคั่งทางการเงินของฉันอยู่ในชีวิตของฉันตลอดเวลา ความมั่งคั่งและความสำเร็จไหลเข้ามาหาฉันเหมือนสายน้ำ ฉันสมควรที่จะมีชีวิตที่มีความมั่งคั่งทางการเงิน เงินคือเพื่อนที่ซื่อสัตย์และให้การสนับสนุนฉันตลอดมา ฉันรู้สึกขอบคุณความสมบูรณ์ที่เติมเต็มชีวิตของฉัน ฉันดึงดูดเป้าหมายทางการเงินได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว ฉันดึงดูดโอกาสที่ร่ำรวยได้อย่างง่ายดาย ฉันเชี่ยวชาญเรื่องการบริหารจัดการเงินและการลงทุน ฉันลงทุนอย่างชาญฉลาด ฉันปลดปล่อยความกลัวหรือข้อกังวลเกี่ยวกับอนาคตทางการเงินของฉัน ฉันมีอำนาจทางการเงินและควบคุมชีวิตของฉันเอง ความมั่งคั่งเป็นมิตรแท้ของฉัน ฉันมีอิสระทางการเงินที่จะใช้ชีวิตตามเงื่อนไขของฉัน ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งและความสมบูรณ์ที่จักรวาลมอบให้ เงินไหลเข้ามาหาฉันเหมือนกระแสน้ำที่ไม่สิ้นสุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภทางการเงิน ฉันดึงดูดทรัพยากรที่ต้องการเพื่อความฝันได้อย่างง่ายดาย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จ และความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้านของชีวิต เงินเป็นเครื่องหมายที่ฉันใช้เพื่อสร้างโลกที่ดีกว่าสำหรับตัวเองและผู้อื่น เงินของฉันที่งอกเงยเมื่อแบ่งปันให้กับผู้อื่น ฉันเป็นแม่เหล็กที่ทรงพลังดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองทางการเงิน ฉันขอบคุณเงินที่ไหลเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างต่อเนื่อง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโอกาสทางการเงินและโชคลาภเสมอ ฉันกำลังอยู่ในเส้นทางของการเติบโตและขยายตัวทางการเงิน เงินชอบที่จะสนับสนุนความฝันและความปรารถนาของฉัน จักรวาลแสดงความรักต่อฉันด้วยการปล่อยให้เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ฉันยินดีต้อนรับความมั่งคั่งทางการเงิน ความเจริญรุ่งเรืองไหลมาหาฉันเหมือนสายน้ำ จักรวาลส่งความสุขความสมบูรณ์มาให้ฉันอย่างต่อเนื่อง ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยทั้งหมดที่จักรวาลมอบให้ ฉันเปิดรับโอกาสความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันขอบคุณในความอุดมสมบูรณ์ที่จักรวาลส่งมาให้กับชีวิตของฉัน จักรวาลชอบให้ฉันมีความมั่งคั่งทางการเงิน เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย เพราะจักรวาลสนับสนุนความเจริญรุ่งเรืองของฉัน ฉันคือลูกรักของจักรวาล เงินเป็นของขวัญอันศักดิ์สิทธิ์ที่จักรวาลมอบให้ฉัน จักรวาลทำให้ฉันประหลาดใจด้วยโชคลาภทางการเงินที่ไม่คาดคิด ฉันชอบเชื่อมโยงกับกระแสแห่งความอุดมสมบูรณ์ทางการเงินของจักรวาล จักรวาลชอบที่จะเห็นฉันมีความสุขกับชีวิตที่ประสบความสำเร็จ ดึงดูดเงินได้ตลอดเวลา ทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับฉันเสมอ ฉันสามารถทำได้ทุกเรื่อง ฉันสามารถที่จะทำได้ในทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันมีพลังที่ไร้ขีดจำกัด ทุกสิ่งที่ฉันต้องการ สิ่งนั้นก็ต้องการฉันเช่นกัน ไม่ว่าฉันจะต้องการอะไร สิ่งนั้นเป็นของฉันเสมอ ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณตัวฉัน ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่ประกอบขึ้นมาเป็นฉันในวันนี้ ฉันเป็นฉันในเวอร์ชั่นใหม่ ฉันเป็นฉันในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณที่รักและเกื้อกูล ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ